สวัสดีครับผมมาพบกับผมช่อง Stop Gambling หยุดการพนันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะ มา พูดเกี่ยวกับนิสัยของคนติดการพนันนะครับ โดยเฉพาะพนันออนไลน์นะครับ คุณเคยไหมที่ หลายๆคนที่กำลังเล่นพนันอยู่ พอคุณมีทุนหรือว่ามีเงินในบัญชี คุณจะมีความรู้สึก อยากจะเล่นมันขึ้นมาทันที แล้วก็โอนไปเล่นครับ โอนไปเล่น ก่อนที่จะเล่นนี่โอ้โห ตั้งเป้าหมายไว้ ซะสวยหรู ได้เท่านั้นเท่านี้ได้500ได้1,000เราก็จะถอน ออกมา ครั้งละ1,000ถอน5ครั้งก็ได้5,000ใช่ไหมครับ หลายคนก็คิดแบบนี้นะครับ แต่พอเข้าไปจริงๆทุกคนจะเป็นเหมือนกันก็คือ คุณจะลืมความคิดสิ่งนั้นไป ความโลภของคุณจะเข้ามาครอบงำ แล้วคุณก็จะหยุดไม่ได้ คุณก็จะเล่นเล่นไปเรื่อยๆ บางคนอ่ะทุนแค่พันได้เป็นหมื่น ได้เป็นแสนก็มี แต่ไม่มีใครสามารถที่จะ หยุดได้ นี่แหละครับก็คือการพนันนะครับ มันทำให้คนเกิดความโลภนะครับ ไม่สามารถที่จะเลิกได้ ก็เล่นหมดทั้งทุน ทั้งที่ได้มา แล้วก็พวกนี้เป็นเงินร้อนนะครับ ไม่สามารถที่จะเอาไปซื้ออย่างอื่นแล้วก็เก็บได้นาน บางคนก็เล่นได้ก็มี ก็ดีใจก็เอาไปซื้อทองซื้ออะไรมาเก็บไว้ แต่ได้ไม่นานหรอกครับ ได้แค่วันเดียว2วันอย่างมาก ก็เอาไปขายเอาไปจำนำอีกเพื่อที่จะเอามาเล่น ต่อ ทุกคนจะมีความคิดเหมือนกันนะครับ เวลาเสียเราก็ต้องหาหยิบยืม เนี่ยอันนี้หาหยิบยืม ยืมไม่ได้ก็โกหกสารพัดครับผม โกหกว่าจะเอาเงินไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ โกหกเพื่อนโกหก ครอบครัวโกหกคน รอบข้าง นะครับ เพื่อที่จะได้เงินมา พอได้มาก็นัดเขาละครับ ว่าจะเอาคืนวันนั้นวันนี้ เล่นได้แล้วก็จะเอาคืน พอเอามาเล่นบางคนก็ได้จริงๆครับ ได้แต่คุณไม่คืนหรอก เพราะคุณจะเล่นเพื่อที่จะตามทุนเดิมคืน ให้ได้ แล้วก็พอตามทุนคืนได้ก็จะเอากำไรต่ออีก มันจะเป็นแบบนี้ครับ ผลสุดท้ายคุณก็เพิ่มเล่นหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็หมด สรุปก็คือยืมมาก็คือหมด ทุกคนจะเป็นแบบนี้ พอหมดแล้ว พอถึงตามเวลานัดเพื่อนนัด เจ้าหนี้ คุณก็ไม่มีจ่าย พอไม่มีจ่ายก็สะสม อยู่แบบนั้นแหละก็ยืม ใครที่ยังไม่เคยยืมก็ยืม การพนันทำให้คนหน้าด้านครับหน้าด้านที่จะกล้ายืม ไม่ว่า จะเป็นใคร ว่าแต่รู้จักเขา ยืมไปหมด นะครับ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะครับ จากที่เคยผ่อนรถอยู่ก็ไม่ได้ผ่อนเพราะว่าโดนยึด จากมีบ้านอยู่ ผ่อนบ้านก็ไม่ได้ผ่อนเพราะว่าโดนยึด จะเป็นเหมือนกันหมด จากได้ขี่ขับรถเก๋งก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์จากขับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีจักรยาน ได้ปั่นจักรยานจากปั่นจักรยานก็ขายหมดทุกอย่าง ที่มี เพื่อที่จะนำเงินมาเล่น อันนี้คือวงจรของพนันครับ บางคนก็บ่นอยู่นั่นแหละอยากเลิกเลิกจริงๆเลิกแล้วไม่เอาแล้วหมดจะไม่เล่นต่ออีกแล้ว พอมีทุนเมื่อไหร่คุณก็กลับมาอีกเหมือนเดิมพอเห็นเพื่อนเล่นคุณก็กลับมาอีกเหมือนเดิมทุกคนจะเป็นแบบนี้ แต่ผมมีวิธีที่แนะนำให้พวกคุณเลิกได้แบบเด็ดขาดแบบหักดิบตนเองนะครับ ให้คุณกดรหัสผ่าน แอปที่คุณใช้โอนเงินเข้าไปเล่นให้มันผิดเพื่อให้รหัสมันล็อก แล้วคุณก็ จะเข้าโอนเงินแล้วก็จะเล่นต่ออีกไม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปติดต่อธนาคารใดๆนะครับ แบบนี้ก็เป็นการหักดิบทางหนึ่งเพื่อไม่ให้คุณเล่น ในตอนที่คุณมีเงินเข้ามา ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้ทุกคนได้รู้ได้เห็น ด้วยนะครับ สวัสดีครับ